สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เช้าวันนี้วันเสาร์เลยนะ ปกติ เปิดปกติเราอ่ะจะสองคนโต๊ะกีจะไม่ค่อยออกไปไหนวันเสาร์ แต่เผอิญว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าลูกๆเขาจะไปเที่ยวเราก็เลยขอชิงไปเที่ยวก่อน วันนี้มาเปิดวาร์ปกันบนทางด่วนนะครับนี่ วันนี้เราเปิดวาร์ปกันบนทางด่วนเลย เดี๋ยวอาทิตย์นี้ทริปนี้ทริปนี้เราจะไปไหนครับโต๊ะครับ
ไปเที่ยวชายทะเลฝั่งตะวันออกค่ะ ตราด จันทบุรี ระยอง แล้วก็ชลบุรี
งวดนี้เราจะไปขึ้นเกาะกัน ลงเกาะเที่ยวเกาะ จะเป็นชาวเกาะสองวัน เราจะไปเที่ยวเกาะช้าง เกาะช้างเลี้ยวซ้าย ถ้าหาความสงบความสงบอะไรพวกนี้ก็เกาะช้างเลี้ยวซ้ายเข้าไป จะสงบหน่อย แต่ถ้าหาความหวือหวาความเอ่อเจริญหน่อยก็เลี้ยวขวา แต่งวดนี้เราจะไปเลี้ยวซ้าย เพราะว่าเราจะไปดอยเอ่อดอยดอยนกเงือก เห็นบอกมีนกเงือกชุมชนชุมชนชุมมากที่นั่นมีนกเงือกอยู่ ก็เลยว่าเออตั้งใจจะไปที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จกลับมาออกมาจากเกาะก็จะมาแวะจันทบุรีที่เดิมของเรา แต่เดี๋ยวแผนมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ สไตล์โต๊ะกีอยู่แล้วครับค่ำไหนนอนนั่น ไม่มีจุดหมาย ไม่มี plan เอาเป็นว่าอยากไปไหนก็ไปสไตล์เรา โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวขับรถก่อนเดี๋ยวไปข้างหน้าแล้วเจอกัน
เจอกันค่ะ
ครับ โอเคครับ
ถึงจันทบุรีแล้วค่ะ
อ่าไปอีกประมาณเจ็ดสิบสี่กิโล
ตอนนี้ เราจะถึงท่าเรือดูภูเขามีแต่หมอก
เส้นนี้เราเคยขี่มอเตอร์ไซค์มา ถูกไหมที่เราไปเกาะช้าง
ถูกต้อง ขี่มอไซค์มาฮาเล่ไปเกาะช้าง
ใช่ เราก็สายลุยเหมือนกันนะ นะสองโต๊ะกีสายลุยเหมือนกันนะ ลุยอย่างเดียว ขอให้ได้เที่ยว
ขอให้ได้เที่ยว ไร่สับปะรด
ท่าเรือเฟอร์รี่นี่ถึงแล้ว อ่ะถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะ เราจะเลี้ยวไปลงเรือแล้ว เข้าไปถึงแล้วค่ะเกาะช้างเฟอร์รี่ เดี๋ยวเราจะไป ลงเรือกัน
นี่เกาะช้างเฟอร์รี่ถึงแล้ว
ถึงแล้วค่ะเกาะช้างเฟอร์รี่
ตัวครับ เท่าไหร่ครับ
เที่ยงสี่สิบห้า เดี๋ยวก็
โอ้ข้างหน้า ดูข้างหน้า รับหน้าเลยฝน อันนี้เดี๋ยวเขา เขาจะวัดรถเราก่อนนะครับ เพราะว่ารถเราเป็นรถบ้านไงเดี๋ยวเขาต้องวัดว่ายาวเท่าไหร่ เดี๋ยวเขาอยู่ คำนวณกำลังคำนวณอยู่ ว่าเราจะเสียเท่าไหร่
เหลือครึ่งชั่วโมงเรือออก
นี่ไงเราไปจอด สองคนครับ เท่าไหร่ค่ารถเท่าไหร่
ห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ
ค่ารถเท่าไหร่ครับ
ค่ารถสี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยห้าสิบ
แล้วฟรีฟรีคนขับหนึ่งคนนะคะ
อ๋อ
แล้วก็เสียค่ายื่นห้าสิบบาท
อ๋อโอเคค่ามอไซค์ โอเคครับก็เสียค่ามอเตอร์ไซค์ถ้าพ่วงท้ายมาก็ห้าสิบบาท แต่ค่ารถเราเก็บ ค่ารถเท่าไหร่สี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบคือฟรีคนขับ
คนนี้
ไม่ฟรี <laughs> คนนั่งไม่ฟรีคนขับฟรี
ค่าค่าคนแปดสิบ
อ๋อออกพอดีเลยเหรอครับเนี่ย โอ้แจ๋วเลยพอดีเลย <laughs> ไม่ต้องไม่ไม่ต้องนั่งรอนาน ทำทำดินแล้ว แล้วเรามาถึงเซตออกเรือแล้วเนี่ยกำลังรอ
เดี๋ยวเราไปถ่ายไปถึงแล้วเราไปถ่ายตารางกลับไว้ก่อน
ตรงจังหวะพอดี
ใช่
ได้มา
<laughs> มีรถบ้านมาบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อยเท่าไหร่ นานนานนาน
อ๋อ <laughs> อันนี้แผนกแผนกต้อนรับใช่ไหมแผนกต้อนรับนะโอเคมาทีไรก็เจอน้องเขาเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรา ปิดรถปิดรถแล้วก็เดี๋ยวเราไปรอข้างบนกันไปเดี๋ยวเราไปกัน อันนี้นะครับเราก็ ถึงแล้วไป ไปโต๊ะ เปิดเลยดิ เราเสียเสียค่าอันนี้ห้าสิบบาทครับค่ามอเตอร์ไซค์ ได้เลย ครับ คนต้อนรับ ถึงแล้วนะครับเกาะช้างเดี๋ยวเราขึ้นเจ้าเรือนี้แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย ไปแล้วครับ น้ำใสมาก ขวาแล้วเขาเลี้ยวขวา แต่เราจะเลี้ยวซ้าย เราจะเลี้ยวซ้ายอ่า ไปมุ่งสู่ดอย นกเงือกกัน ครับ
นี้
กำลังจะ
ทางขึ้น ที่ที่เราจะไปจอดแคมป์กันนะคะ เป็นทางดินขึ้นไปเนี่ยแปดสิบเมตร ต้องใช้โฟ
ต้องใช้โฟ
พอดีฝนมันตกด้วย
มาแล้ว เนี่ยครับนี่ครับโอ้ดอยนกเงือกเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะเห็นนกเงือกไหม โต๊ะ เราจะมาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้เราจะเห็นนกเงือกไหม
วิวสัน เฮ้ย
ตกลงว่า เรามาอยู่ เอ่อ อะไรอะ เรามาอยู่เกาะช้าง เกาะช้างเนี่ยจะเป็นเกาะแล้วมีทะเลใช่ไหม แต่ดูข้างหลัง มีภูเขา แล้วดูหมอกดิ เหมือนเราอยู่เหนือ ร้อน เหมือนเราอยู่เหนือจริงๆหมอกจัดลงจัด หมอกมาพิ้วเลย เดี๋ยวรอดูนกเงือกว่า เขาจะขึ้นมาไหม ฝนตก ก็แต่นู้นเลย มีภูเขาแล้วเขาบอกหลังตรงเนี้ยข้างหลังเนี้ย อ่ามันจะเป็นน้ำตกสวย อันนี้ผู้ใหญ่บอก อันนี้อยู่บนดอยนกเงือก ยามเช้า ของดอยนกเงือก เกาะช้างนะครับอันนี้อยู่เกาะที่ทะเลนะดูภูเขา สวยงาม ฝนตกทั้งคืน บรรยากาศฟินมากกับสายหมอก ไม่น่าเชื่อว่าอันนี้คือเกาะช้าง ดู นี่ เราจอดนี่แม่ครัวกำลังทำกับข้าว ฟิน เหมาลานครับเมื่อคืน หมอกลงจัด ดอยหลวงเชียงดาวก็ดอยหลวงเชียงดาวเถอะมาเจอหมอกอย่างนี้ก็โอ้ <laughs> เมื่อคืนบรรยากาศดีมากนอนฟินเลยครับฝนตกทั้งคืน พายุเข้าพอดี ฝนตกเท่าไหร่นะกี่เปอร์เซ็นต์นะโต๊ะ
เก้าสิบ
<laughs> ฝนตกเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะรอ
เฮ้ยบินไปคู่กันแล้วบินไปคู่กันแล้วนั่นไงไปอยู่คู่กัน
เห็นไหม เอ้ยได้อยู่แล้วได้เห็นแล้ว
อุ้ยถ่ายไม่ทันเอ้ยทันเปล่าวะ ไม่ทัน
นี่ เห็นแล้ว นี่นี่มาแล้ว
โอ้ยบินแล้วบินไหม บินไหมคะ ทำท่าเหมือนจะบิน
อ่า ได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน โอ้ยบินถ่ายไม่ทันเลย โอ้ยบินถ่ายไม่ทันเลยถ่ายทันป่ะ
ไม่ทัน โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยโคตรสวยเลย มัวที่เนื้อเชียง
เนเชียงครับ ลูกซื้อมาให้ <laughs> กลัวพ่อแม่จะอด
ลูกกลัวอด
เดี๋ยวนี้โต๊ะตามใดครับเนี่ย
แกงเขียวหวานขนมจีน
อุ้ยแกงเขียวหวานขนมจีนวันนี้
แล้วก็
หัวหินเป็นถิ่นมีหอยอะไรเอ่ย
เนื้อโคขุนหมักนุ่มพร้อมแช่พร้อมปรุงแช่แข็งของสินธร
ไหน เอ อร่อยนะอร่อยอร่อย
เนื้อนุ่มมาก
เราเราเรามาทีไรเราก็จะซื้อยี่ห้อเนี้ย แล้วเนื้อเขาจะนุ่ม
เก็บเอาไว้ มุ่งให้คนที่
ทำอะไรนะครับวันนี้ทำอะไรนะ
แกงเขียวหวานเนื้อ
แกงเขียวหวานเนื้อ
ขนมจีน
โอ้โหมีขนมจีนด้วยเป็นไงล่ะ
แล้วก็กะเนื้อเชียง
อืม กำลังคนไม่ไม่ไม่
พอแล้วแหละ
<laughs> ใกล้สำเร็จ แกงเขียวหวาน โอ้น่ากินมาก อยู่บ้านไม่ได้กินนะ <laughs> บอกได้เลยว่าอยู่บ้านไม่ได้กินนะครับต้องได้กินอย่างนี้แล้วก็บรรยากาศแบบนี้เนี่ย โอ้โห กับสายหมอก นี่นะฮะ โน่นโน่นโน่น เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่านั่นน่ะนกเงือกนั่นน่ะเห็นไหมแล้ว